สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและเด็กๆของครูโอนะคะ วันนี้เรายังอยู่กันในหน่วยของต้นไม้แสนรักนะคะ เรื่องวันนี้ที่เราจะเรียนกันก็คือการดูแลรักษาต้นไม้ของเราค่ะ วันนี้ครูโอมีนิทานนะคะ เรื่อง จุจุ เป็นนิทานที่เด็กๆต้องช่วยกันท่องนะคะคำว่าจุจุเงียบหน่อยนะจ๊ะเป็นแล้วเด็กๆก็พูดตามครูโอนะคะ มาเลย เช้าแล้วจ้า เช้าแล้วจ้า ทำมือแบบนี้ค่ะลูก จูเงียบหน่อยนะจ๊ะ ตัวแรกนะคะ แม่ไก่กกไข่ จุจุเงียบหน่อยนะจ๊ะ เดี๋ยวแม่ไก่ตกใจ โอ้โห ชัยโยชัยโย ลูกไก่ฟักออกมาแล้ว เจี๊ยบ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  มีกี่ตัวคะเด็กๆ3ตัว ไปค่ะ อบอบอบ จำศีลพักผ่อนเด็กๆ จูจูเงียบหน่อยนะจ๊ะ อบอบ ชัยโยชัยโย ตื่นจากจำศีลฉันโตขึ้นอีกนิดนึงแล้ว เจ้าปูนอนนิ่ง รอค่ะ เด็กๆทำยังไงคะ จุจุเงียบหน่อยนะจ๊ะ โอ้โห ลอกคราบเสร็จแล้วชัยโยชัยโย ฉันเติบโตขึ้นแล้ว ตัวใหญ่ขึ้นไหมคะเจ้าปู อุ๊ย ดูนั่น จุจุเงียบหน่อยนะจ๊ะ มาแล้วค่ะ อุ๊ยน่าชัยโยชัยโย ฉันปีกสวยซะด้วยนะคะเด็กๆ แม่บอกว่า จุ เงียบหน่อยนะจ๊ะ เสียงสัตว์ต่างๆ พากันร้องเจี๊ยบเจี๊ยบอบ ดังไปหมดเลย แม่บอกให้เบาๆเด็กๆอ๋อ น้องนอนหลับอยู่นั่นเอง น้องนอนหลับพักผ่อน ค่อยๆโตขึ้นทุกวัน วันจบแล้วค่ะ เด็กๆ เก่งมากเลย ลองไปฝึกท่องดูนะคะ วันนี้ทีนี้เรามาดู แม่บำรุงรักษาต้นไม้ของเราให้เจริญเติบโตค่ะ เด็กๆต้องช่วยกันรดน้ำ พรวนดิน ใส่ปุ๋ย ถอนหญ้าด้วยนะคะ ที่ขึ้นตามต้นไม้ เพราะมันจะเป็น หญ้าต้นที่ชอบมาแย่งอาหารของต้นไม้ เพื่อที่ต้นไม้ของเราจะได้เจริญเติบโตได้ สวยงามแล้วก็โตเร็วด้วยนะคะ ถ้าไม่มีเจ้าหญ้ามาคอยแย่งอาหารนะคะ เด็กๆ การบ้านของเราวันนี้นะ ใครมีต้นกล้วยมั้งคะเด็กๆครูโอจะให้เด็กนำก้านกล้วยนะคะ มาปั๊มที่สีนะคะ แล้วก็พิมพ์ภาพลงบนกระดาษวาดเขียนนะคะ นี่เลยเป็นรูปดอกไม้ก็ได้หรือใครจะ คิดออกแบบก้านกล้วยของเราปั๊มสีออกมาให้เป็นสัตว์ต่างๆ ก็ได้นะคะ ลองทำดูนะคะครูโอรู้ว่าเด็กๆของครูโอเก่งทุกคนเลย ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยหาก้านกล้วยให้หน่อยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ